ทุกคนนี่คือของโปรดเรา มีแต่ของชวนอ้วนทั้งนั้น แต่ว่าเราไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ ดีแค่ไหนถามใจดูต้องเอาติดเตียงไว้เลยจ้า นี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LishouFiber ตัวนี้นะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ลดไขมันสะสมในร่างกายได้เป็นอย่างดี สารสกัดจากผักและผลไม้ มีใยอาหารสูง ทำให้อิ่มนานขึ้น ช่วยลดการทานจุกจิกได้ด้วยค่ะ เมย์ทานวันละ1ซองค่ะทุกคน แค่ผสมไฟเบอร์1ซองนะคะ กับน้ำ1แก้ว คนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้เลย บอกเลยว่ารสชาติอร่อยค่ะ ดื่มง่าย มีกลิ่นผักผลไม้ สิ่งที่ชอบมากๆอีกอย่างก็คือหลังจากทานไฟเบอร์ตัวนี้มานะคะ เมย์ขับถ่ายเป็นเวลามากขึ้นค่ะ หมดกังวลปัญหาเรื่องท้องผูกไปเลย บอกเลยว่าสรรพคุณปังไม่ไหวค่ะ ทั้งเรื่องควบคุมน้ำหนักแล้วก็การขับถ่าย ลองเลยแล้วจะติดใจเหมือนเมย์ค่ะ